แก๊กเข้าใจเลยฉันเป็นมาก่อนแล้วมันก็หายไปแล้วอะ
หายนานอย่าง
หายนานแล้วหายจนลืมไปแล้ว
อ๋อมันอาจจะแบบบดขยี้กันเนาะ
เออใช่ใช่ หายหายนานแล้วแต่ก่อนดังก็แก๊กก็แก๊กขึ้นก็ก๊อกลงก็แก๊ก
บดขยี้กันเนาะ
อ่า
เออใช่ใช่
ไม่ใช่มันหักไปแล้วเหรอ
ไม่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 เป็นไรหัวเข่าดีหัวเข่าดีอยู่หัวเข่าใช้ได้อยู่
อ่า
หัวเข่าดี
เออ
เออเออใช่เออเธอพูดถึงก๊อกแก๊กฉันเป็น
อ่ะนะ ก็นิสาจึงบอกว่าใครที่บางทีลงบันไดเคลื่อนไหวถ้ามันดังก็ก็ก็แก๊กตามข้อคงข้อเข่าเนี่ยมันความเสื่อมมันเริ่มมาเนาะแต่เพราะฉะนั้นเห็นไหมเขาถึงแนะนำให้กินโน่นนี่นั่นอะไรสารพัดทุกอย่าง
อืม อืมอันนี้เราก็
รอง รองเท้าของเราเนี่ยเหมือนแม่ที่พาเขาบอกมันหายไปเอง
รักษา อืมเฮ้ยมันหายจริง
ก็เราก็ไม่รู้ด้วยแบบไหน
เธอบอกก๊อกแก๊กนี่ฉันหายไปหลายปีแล้ว
ใช่ไหม
เออที่บอกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอ่ะฉันแต่ก่อนฉันลุกนะแก๊กแก๊กนั่งก็ก๊อกก๊อกอย่างเงี้ย
แต่ว่าเธอแต่อย่าไปใส่รองเท้าที่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแบบไหนอันนี้บอกคุณแม่ทุกท่านไม่ใช่แค่เหมียวนะแม่นะ
อืม อ๋อเออเพราะว่าบ้านเธอฉันใส่มานานมากเลยอะ
ซื้อรองเท้า
ตั้งแต่สมัยก่อนที่มัน
แสดงว่าหายเพราะน้องลงมา
น่าจะใช่ น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่
เออ เออเออถ้าเธอไม่พูดฉันก็จำไม่ได้นะไอ้ที่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กฉันเป็นมาก่อนหายไปหลายปีเลยจะลืม
เหรอ
ลืมว่าเคยเป็น
นั่นแหละก็แกก็แกก็คือความเสื่อมร่างกายเรามันมานั่นแหละแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าชนิดไหนนะแม่นะพยายามซื้อรองเท้าที่มีอุ้งเท้าสูงๆค่ะ
เออลืมลืมว่าเคยเป็น อืม
เพราะว่ารองเท้าที่อุ้งเท้าสูงเนี่ยมันจะช่วยพยุงตรงอุ้งเท้าเราได้ดีจริงๆค่ะ
แต่ถ้าให้ดีก็ที่ลงมานะเออ
เขาก็พูดไงว่าตัวที่อุ้งเท้าเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับแล้วนะแม่
มีสี silver
อืม
ตรงอุ้งตัวเนี้ยอุ้งตรงเนี้ยเป็นที่ยอมรับ
ที่ทำไว้
ใช่ไหมตรง
นะ
curve เนี่ยนะใช่ไหม
ใช่ตรง curve เนี่ยแม่นิสาได้ความรู้มานะ
อืม
กับสีอะไรวะน้องแอมอีกสีหนึ่งจำไม่ได้
เป็นของต่างประเทศนะแม่ซึ่งเขายอมรับกันแล้วนะ